สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ใครที่ผมบางหัวล้านตรงกลางหรือว่าข้างหน้าแบบนี้นะคะ ข้างหน้าแบบนี้ หมดกังวลได้เลยนะคะ วันนี้พี่เกดจะพาไปรู้จัก ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Hair Days นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะมาสร้างใยผมให้กับเรานะคะ เป็นสีตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ที่พี่เกดซื้อมาเป็นสีดำเนาะ เป็น Hair Building Fiber นะคะ เฮ้ย ลองก่อนเลยไหมวิธีใช้ก็ นี่นะคะ เปิดออกมา มันจะมีพลาสติกอยู่แล้วก็ปึ๊บเปิดออกมานี่ค่ะ ผมต้องแห้งนะคะ นะ อ่ะวิ ฝานี้ออกนี่นะคะ เปิดฝานี้ออก เสร็จแล้ว ก็จะเอาหัวฉีดที่เราได้มานะคะ ใส่ลงไป นี่ เปิดตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็พ่นซืดๆมันก็จะเป็นใยผมขึ้นมาแล้วก็หวีหวีหวีเดี๋ยวลองทำให้ตัวเองก่อนนะคะ เราจะทำให้สามี เดี๋ยวลองดูกันว่าคนที่ผมน้อยผมบาง เหมือนสามีเนี่ย เราจะทำให้เป็นสามีคนใหม่ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราลองกับหัวเราก่อนปึ๊บอ่ะ ขยับมาใกล้นิดนึงนะคะ เอาข้างไหนดี เอาข้างที่มันแบ่งเยอะๆอ่ะสมมติเป็นข้างนี้ละกัน ข้างนี้เห็นไหมแบ่งเยอะ เดี๋ยวลองฉีด นี่ เราก็สเปรย์ ฉีดค่ะ ตอนนี้ผมเราก็ไม่แหว่งแล้วเห็นไหมคะ นี่ คือดีงาม ข้างนี้ข้างนี้ เดี๋ยวลองข้างนี้นะ ผมเต็มแล้วค่ะ เฮ้ย เป็นไง มัดผม หน้าไม่แหว่งแล้วผมไม่แหว่งแล้วนะ เนี่ยนะคะ ปึ๊บ นี่ เนี่ยค่ะ ผมเราก็จะดูเต็มขึ้นหนาขึ้นนะคะ นี่ ดีงาม เดี๋ยว เรา ไปเปลี่ยนสามีเก่าให้เป็นสามีใหม่ใน5 นาทีกันค่ะ ไปเลย